โอเคสาวเดี๋ยวฉันจะมาบอก ขั้นตอน การสับไพ่บ้านเราสับงี้ใช่ไหมแกโบ๊ะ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 สับไพ่บ้านปอกเด้งอะ มาวางตังหนึ่งสองสามสี่ no จ้า no ที่นี่ถ้าเรียนโรงเรียนสับไพ่หรือโรงเรียนแจกไพ่ถ้าเกิดจะเป็น dealer table game สับอย่างนี้นะสาว แบ่งครึ่งจ้ะ แบ่งครึ่งแล้วกรีดอย่างนี้แล้วเอาเข้า แล้วแบ่งครึ่งอีกจ้ะสาว แม้แล้วก็กรีดเอาเข้าอย่างนี้ ส่วนเวลาแจก pitch เขาเรียกว่า pitch card ก็คือเราจะไม่แจกแบบมาบล็อกเด้งมาเจ้ามือหนึ่งเราหนึ่งไม่จ้ะ pitch ในที่นี้ก็คือ เราต้องแจกให้ไปที่ถึงมือลูกค้าเลย การแจกไพ่ออกไปแบบนี้เลย แล้วคือมันจะไปถึงชิปลูกค้าพอดีเป๊ะเลย โอเคนะ ไม่อย่างนี้นะ no นะ ไม่สับ